สวัสดีครับ บริษัท Itokin เทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่อง Metallographic Pneumatic Mounting Machine นะครับ หรือว่าเครื่องสร้างตัวยึดจับชิ้นงานนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดล TECMON-Q นะครับ โดย โดยเครื่องนี้นะครับจะประกอบไปด้วยนะครับ ตัวใบ Certificate นะครับกับ manual นะครับ แล้วก็มีสายเดนน้ำออกนะครับ ตัว Thermocouple ช้อนนะครับ แล้วก็สายยางสำหรับน้ำเข้านะครับ เครื่องนี้นะครับเป็นการใช้ระบบ pneumatic นะครับในการ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระบอก ที่ใส่ชิ้นงานนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถทำความทำ แล้วก็ตัวนี้นะครับสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงสามร้อย องศาเซลเซียสนะครับ มี timer ให้สามารถตั้งเวลาได้ตั้งแต่ ศูนย์ถึงเก้าสิบเก้า นาทีนะครับ หน้าจอนะครับก็จะมีปุ่ม power ครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอสำหรับบอกอุณหภูมินะครับ เป็นอุณหภูมิที่เราตั้งไว้แล้วก็อุณหภูมิปัจจุบันนะครับ ตรงนี้เป็น timer นะครับ ปุ่ม start stop อันนี้เป็นการปุ่ม อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของกระบอกสูบนะครับ อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของ อันนี้เป็นปุ่มเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับของตัวกระบอกชิ้นงานนะครับ โดย วิธีการทำงานของเครื่องนี้นะครับ เราจะ ใส่ชิ้นงานนะครับลงไปตรงนี้แล้วก็ใส่ตัวสารที่ เราจะใช้ในการสร้างตัวยึดจับชิ้นงานนะครับ เช่น Electric Grade Powder นะครับ ลงไปและเครื่องนี้นะครับจะทำอุณหภูมิให้ตัว เครื่องนี้ครับก็จะทำอุณหภูมิเพื่อหลอมละลายให้เป็น เครื่องนี้ครับก็จะทำอุณหภูมิให้ตัว สารที่เราจะเอามายึดจับชิ้นงานนะครับละลายแล้วก็ กระบอกสูบนะครับ ก็จะเลื่อนขึ้นมาเพื่อ ดัน ให้ตัว ที่จับชิ้นงานเราแน่นนะครับ โดยตัวนี้นะครับมีระบบทำความเย็นด้วยน้ำนะครับ นี้เป็นการสาธิตการใช้งานเบื้องต้นนะครับ โดยเครื่องนี้นะครับ โดยสมมุตินะครับให้อันนี้เป็นชิ้นงานที่เราต้องการจะสร้างที่จับยึดนะครับ ให้เราวางชิ้นงานลงไปบนกระบอก แท่นนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการ กดปุ่มนะครับ เพื่อให้กระบอกเลื่อนลงนะครับ ตัวนี้เป็นระบบนิวแมติกนะครับ เมื่อ เอ่อ กระบอกนะครับเลื่อนลงไปจนสุดนะครับ ให้ ใส่สารที่ต้องการจะมาทำเป็นตัวจับยึดชิ้นงานนะครับ ให้ใส่สารลงไป ในช่องนี้นะครับ ตามปริมาณที่ ต้องการนะครับ จากนั้นจะมีตัว กดนะครับ ให้เราใส่ตัว นี้ลงไป ปิดฝา cover ครับ และดัน ตัวกดนี้นะครับ ลงไปให้สุด สมมุติว่าสุดแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาตั้ง อุณหภูมิข้างล่างนี้นะครับ อุณหภูมินะครับขึ้นอยู่กับว่าขึ้นอยู่กับสารตัว สร้างตัวจับยึดชิ้นงานนะครับ ว่าเราเป็นใช้เป็นวัสดุประเภทไหน อย่างถ้าเป็น Electric Jade Powder นะครับ อุณหภูมิจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เราก็ตั้งปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการกด Start นะครับ เครื่องจะทำอุณหภูมินะครับ จนไปถึงค่าที่เราตั้งเอาไว้ อย่างตอนนี้นะครับ เครื่องมีอุณหภูมิอยู่ที่ ห้าสิบสี่ องศานะครับ เครื่องจะค่อยๆเพิ่มอุณหภูมินะครับ ไปถึงไปจนถึงอุณหภูมิ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า องศา จากนั้นนะครับ timer จะ เริ่มนับเวลานะครับ เพื่อให้ตัววัสดุยึดจับชิ้นงานของเราเนี่ยละลาย นะครับ เมื่อครบเวลาที่กำหนดนะครับ เครื่องจะเข้าสู่โหมด cool down นะครับ โดยการ ปั๊มน้ำเข้ามาเพื่อ cooling ชิ้นงานนะครับ เพื่อให้อุณหภูมิเนี่ยลดลงมา และทำให้วัสดุยึดจับชิ้นงานของเราเนี่ย แข็งขึ้นรูปนะครับ จากนั้นเราก็สามารถ คลายเกลียวข้างบนนะครับ คลายเกลียวข้างบนแล้วก็ กดให้ลูกสูบเนี่ย ดันชิ้นงานของเราขึ้นมา ครับผม ครับนี่ก็เป็นรีวิวนะครับแล้วก็การสาธิตวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะครับของเครื่อง Pneumatic Metallographic Specimen Mounting Machine นะครับ ถ้าสนใจ อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Itokin สองพัน ดอท คอม นะครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน ศูนย์ แปด แปด เจ็ด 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 สอง เจ็ด เจ็ด หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ